โน้ตบุ๊กราคาหมื่นกลางๆ ที่มาพร้อมกับ Office Home สองพันยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนนักศึกษา สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Lenovo IdeaPad Slim สาม สิบห้า เอ บี อาร์ แปด โมเดลนี้ตอนนี้จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกจะเป็น แปดสิบสอง เอ็กซ์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ อาร์ ศูนย์ ที เอ ครับ รุ่นนี้จะเลือกใช้ ซี พี ยู จากทาง เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกสองห้า ยู หก Core สิบสอง Thread Base สองจุดสาม Turbo Boost สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นเนี่ยจะเป็น แปดสิบสอง เอ็กซ์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ อาร์ หนึ่ง ที เอ รุ่นนี้จะเลือกใช้ ซี พี ยู จากทาง เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ห้าแปดสองห้า ยู แปด Core สิบหก Thread Base สองจุดศูนย์ Turbo Boost สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ เลย สอง รุ่นนี้ครับจะแตกต่างกันในส่วนของ ซี พี ยู ครับ Ryzen ห้า กับ Ryzen เจ็ด แล้วก็ราคาที่แตกต่างกันอยู่ที่ สองพัน บาท ในส่วนอื่นที่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันบ้างว่ามีอะไรนะครับ อย่างแรกครับในส่วนของตัว RAM รุ่นนี้ให้ RAM มา สิบหก กิก ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามพันสองร้อย เพียงพอต่อการใช้งานออฟฟิศงานเอกสารแน่นอนครับ ส่วนตัวเก็บข้อมูลเนี่ยให้มาขนาดมาตรฐานครับ ห้าร้อยสิบสอง กิก เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู พี ซี อี สี่จุดศูนย์ มาดูกันในส่วนของตัวเครื่องบ้างนะครับ รุ่นนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง กิโลกรัม วัสดุที่เลือกใช้จะเป็น พี ซี บวกกับ เอ บี เอส ทั้ง body เลยนะครับ ตัวสีจะเลือกใช้เป็นสี Arctic Grey ครับ ก็จะเป็นสีเทาที่ไม่ได้ไม่ได้เข้มมากเท่าไหร่นะครับ หน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยมีขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ไอ พี เอส Full เอช ดี สามร้อย nit Anti Glare Refresh Rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์เนาะ ก็เพียงพอต่อการใช้งานเอกสารงานออฟฟิศดูหนังฟังเพลงอยู่แล้วนะครับ ระบบเสียงของรุ่นนี้เนี่ยจะเลือกใช้เป็น Stereo Speaker หนึ่งจุดห้า วัตต์ สอง ตัวอยู่ด้านหน้าครับ เป็น Dolby Audio เนาะ รวมถึงว่ากล้องหน้าครับ รุ่นนี้ให้ความชัดอยู่ที่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มาพร้อมกับ Privacy Shutter ด้านข้างของตัวเว็บแคมเนี่ยก็จะมีในส่วนของไมโครโฟนครับ เป็นระบบเสียง Array ไมโครโฟน สอง ตัว ตัวหนึ่งรับเสียง ตัวหนึ่งตัดเสียงรบกวนรอบข้างให้นะครับ พอร์ตมาตรฐานก็ยังมีมาให้อย่างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type A สอง ช่อง ยู เอส บี Type C ที่เป็นแบบ Full Function เลย สามารถถ่ายโอนข้อมูล สามารถต่อจอแยก รวมถึงว่าสามารถชาร์จแบตผ่าน Type C ได้นะครับ ถ้ามีอะแดปเตอร์ถึง หกสิบห้า วัตต์ขึ้นไป พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ ครับ ต่อจอแยกได้ รูเสียบหูฟัง Combo Jack สามจุดห้า ช่องอ่าน card reader ก็ยังมีมาให้นะ การเชื่อมต่อสัญญาณไร้สาย รุ่นนี้ใช้ชิป Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ มาคู่กับบลูทูธ ห้าจุดสอง เนาะ ใครจะเอาไปต่อลำโพง ต่อหูฟัง รวมถึงว่าต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่ง กิกะบิตเลย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ครับ คือในเรื่องของซอฟต์แวร์นั่นแหละ คือให้ Microsoft Office Home สองพันยี่สิบสี่ สี่ โปรแกรมใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะ ส่วนประกันเครื่องครับ รุ่นนี้ให้มาแบบ สอง ปี Premium Care On-Site Service มีปัญหาสามารถติดต่อช่าง Lenovo เข้าไป service ให้ถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลย